เรดแนปชี้ซาก้าทำเยอเคเรสฟอร์มไม่ปัง เจมี่ เรดแนปครับออกมาให้สัมภาษณ์บอกว่าบูกาโยซาก้าครับซูเปอร์สตาร์ของอาร์เซนอลเนี่ยเป็นปัญหาใหญ่ครับสำหรับวิกตอร์เยอเคเรสทำให้กองหน้าฟอร์มดีรายนี้เนี่ยเรียกฟอร์มเก่งกับอาร์เซนอลไม่ได้นะครับโดยอาร์เซนอลเกมล่าสุดครับลงสนามในศึกคาราบาวครับแล้วก็บุกไปชนะเชลซี3-2นะครับเจมี่ เรดแนปครับหลังเกมให้สัมภาษณ์นะครับบอกว่าณตอนนี้เยอเคเรสเนี่ยกลายเป็นกองหน้าที่ฟอร์มเนี่ยไม่เหมือนกับตอนที่เขาอยู่กับสปอร์ติ้งแม้ว่าเขาจะมีส่วนร่วมกับเกมค่อนข้างเยอะแต่ว่าเขาเนี่ยไม่ได้จบสกอร์เป็นกอบเป็นกำเหมือนตอนอยู่กับทีมในโปรตุเกสครับเรดแนปบอกว่าหนึ่งในสาเหตุที่เยเคเรสฟอร์มไม่ปังเท่าไหร่เนี่ยก็เป็นเพราะว่าปีกทั้งสองข้างของอาร์เซนอลโดยเฉพาะบูกาโยซาก้าเนี่ยไม่ได้เป็นแนวแอสซิสต์หรือว่าปั้นเพื่อนสักเท่าไหร่นะครับโดยเรดแนปบอกว่าซาก้าเนี่ยถนัดเท้าซ้ายแต่มาเล่นทางขวามักจะตัดเข้ามายิงมากกว่าเปิดบอลเข้ากรอบเขตโทษซึ่งแน่นอนเยเคเรสอาจจะยิงประตูให้กับอาร์เซนอลได้ประมาณหนึ่งแต่มันยังไม่ใช่ฟอร์มที่ดีที่สุดของเขาถ้าเขามีปีกที่เน้นการเปิดบอลเข้ากรอบเขตโทษมากกว่าเลี้ยงตัดแล้วยิงเองเนี่ยอาจจะทำให้เยเคเรสยิงประตูมากกว่านี้ก็ได้ส่วนใหญ่เนี่ยเยเคเรสยิงประตูได้จากวิงแบ็กหรือว่าริมเส้นที่แอสซิสต์ให้เขามากกว่าดังนั้นเนี่ยการที่อาร์เซนอลมีปีกที่ถนัดข้างซ้ายและตัดเข้ากลางเพื่อยิงเนี่ยมันอาจจะช่วยให้ปีกคนนั้นฟอร์มดีแต่กองหน้าตัวเป้าอาจจะยิงได้น้อยลงซึ่งปัญหาใหญ่ก็คือบูกาโยซาก้าเนี่ยเล่นด้านขวาแต่ถนัดซ้ายดังนั้นเนี่ยเมื่อบูกาโยชอบตัดเข้ากลางยิงเนี่ยเยเคเรสก็อาจจะมีส่วนร่วมในการทำประตูได้น้อยไปด้วยนะครับซึ่งเดนก็บอกว่าไม่ได้หมายความว่าซาก้าไม่เก่งหรือไม่ดีเพียงแต่ว่าด้วยแผนการเล่นด้วยสไตล์การเล่นมันอาจจะไม่เอื้อให้เยเคเรสเนี่ยจบสกอร์ได้เยอะตอนที่อยู่กับลิสบอนนะครับแต่ว่าเรดแนปก็ยืนยันว่าไม่ได้หมายความว่าซาก้าไม่ดีหรือเยเคเรสไม่ดีเพียงแต่ว่าสาเหตุที่เยเคเรสยิงได้น้อยเนี่ยก็เพราะว่าวิธีการเล่นของอาร์เซนอลมันเป็นแบบนี้นะครับแฟนปืนเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยก็ลองคอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับถ้าชอบคลิปวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้ด้วยรวมถึงใครอยากได้ข่าวสารในวงการฟุตบอลเพิ่มเติมอย่าลืมครับเพิ่มเพื่อนมาได้ที่ลิงก์หน้าช่องได้เลยนะจ๊ะ